สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนทุกวันเสาร์บ่าย 3กับรายการตีสิบเดย์นะครับ นี่คือช่วงสนทนาฮะแขกรับเชิญในช่วงแรกของเราในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณน้ำผึ้ง หม่อมหลวง สราลี กิติยากรครับที่จะมาพูดคุยกับเราพร้อมกับนำพระเครื่องที่ตกทอดกันมาหลายชั่วอายุคนมาให้ดูด้วยครับ
ใช่ค่ะคุณอาค่ะต้องบอกว่าวันนี้วงการพระเครื่องจะต้องฮือฮามากๆเพราะว่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราจะได้ชมพระเครื่องที่เป็นพระหายากพระระดับตำนานที่มีมูลค่าทางจิตใจแบบวัดค่าไม่ได้เลยดีกว่าค่ะคุณอาค่ะ
ถูกต้องครับไปพบกับท่านเลยครับ คุณน้ำผึ้งหม่อมหลวง สราลี กิติยากรครับเชิญ สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับคุณน้ำผึ้งครับ ขอบพระคุณนะฮะที่วันนี้ให้เกียรติรายการตีสิบเดย์ครับท่านผู้ชมฮะคุณน้ำผึ้งเป็นพระขนิษฐาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถอย่างที่หลายๆท่านทราบอยู่แล้วและหลายๆคนก็คงจะคุ้นหน้าคุณน้ำผึ้งในฐานะพิธีกรรายการท่องเที่ยวทางช่อง
ค่ะ ค่ะ
3 ของเราด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้คุณน้ำผึ้งจะนำพระเครื่อง ที่มีพุทธศิลป์ที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ ค่ะ
ในอดีตการของประเทศชาติบ้านเรานี่นะฮะ
ค่ะ
มาให้ชมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับว่ามาจากกรุพระ จาก ราชสกุลยุคล
เรียกว่าเป็นการสืบทอดมาจากหลาย รุ่นมากเลยนะคะหลายชั่วอายุคน
เริ่มเรื่องตรงนี้ก่อนว่าคุณน้ำผึ้งนี่เป็นผู้ที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ในขณะที่เคยปลงผม บวชมาแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็เป็นการบวชทดแทนคุณแผ่นดินทดแทนพระคุณพ่อแม่นะคะการที่เราได้ปลงผมมันเป็นอะไรที่แตกต่างจากที่เราบวชชีพราหมณ์มากๆเลยค่ะเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันจริงๆมันไม่สามารถที่เราพูด ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ต้องมาลองดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นความสุขที่แบบว่ามันอิ่มบุญมันอิ่มความรู้สึกตรงนั้นจริงๆค่ะ
ถึงจะรู้
ผสมความปิติ
ปิติค่ะ
ไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
และนี่เลยเป็นที่มาที่เราเลยชื่นชอบในเรื่องของพระเครื่องด้วยหรือเปล่าคะ
ในเรื่องของพระเครื่องเนี่ยนะคะต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรียกว่าเป็นของเก่าของโบราณเนาะแล้วเพื่อเป็นคนที่ชื่นชอบของโบราณมันเป็นการสืบเชื้อสายมันมาทางแบบพันธุกรรม นะ <laughs> ต้องเรียกว่ามันมาทางพันธุกรรมเพราะว่าเสด็จตานะคะพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนนะคะท่านโปรดที่จะค่ะใช่ค่ะพระองค์ชายใหญ่ท่านจะโปรดเรื่องของเก่ามากท่านจะสะสมของเก่ามากมายนะคะมาจนถึงคุณพ่อพึ่งเองคุณพ่อพึ่งก็เป็นคนที่ชอบสะสมของเก่ามากเตียงโบราณประมาณ400ปีพึ่งยังเคยนอนคนเดียวเลย
องค์ชายใหญ่
อืม
เป็นเตียงที่คุณพ่อซื้อมาเป็นเตียงสมัยสุโขทัย ค่ะน้ำผึ้งก็เคยนอนเป็นคนที่กลัวผีมากดังนั้นเนี่ยพระเครื่องเนี่ยจะเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวผึ้งเพราะผึ้งจะใส่พระเต็มตัว เพราะผึ้งเป็นคนที่ขี้กลัวผีมาเลยนำไปสู่ในเรื่องของการ ที่อยากจะชื่นชมพระพุทธรูปโบราณโบราณชื่นชมพระเครื่องโบราณโบราณแต่ถามว่าข้อมูลความเป็นมาแล้วเนี่ยจะรู้เป็นบางองค์
เป็นศาสตร์ของศิลป์
ใช่ค่ะ
เป็นศาสตร์ของศิลปะของไทย
ใช่ค่ะ
ที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาแต่ช้านาน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นพระที่หาดูได้ยากที่เราได้รวบรวมแล้วก็ มาให้ได้ชมกันโดยเฉพาะคนที่เป็นเรียกว่านักเลงพระนะคะแล้วก็อยากเห็นพระ
ครับ
ที่เก่าๆแล้วสวยๆงามๆวันนี้ก็จะได้เห็น
ค่ะ
ขออนุญาตถามตะกี้เราคุยค้างกันถึงเรื่อง
ค่ะ
ที่คุณน้ำผึ้งบอกว่าเป็นคนที่กลัวผีมาก
ค่ะ
แล้วก็ใส่พระเคยเจอผีป่ะฮะ
โอ้เป็นคนที่ถ้าเผื่อมาสายมูนี่เล่ากันได้ยาวเลยนะคะ
โอ้เหรอครับ เอาย่นย่อหน่อยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เพิ่งเป็นคนที่เป็นคนมี sixth sense ค่ะ
เคยเจอชัดๆเห็นชัดๆยังไงหรือเปล่าฮะ
เอาเรื่องของคุณพ่อก็แล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่งเสียไปแล้วแล้วคุณพ่อเสียไปประมาณ7วันเสร็จแล้ววันนั้นนะเพิ่งไปทำงานแล้วเพิ่งก็กลับมาประมาณสักตีสามตีสี่นะคะแล้วพอเพิ่งกลับมาเพิ่งก็นอนกับลูกวันนั้นแล้วลูกนอนดิ้นเหลือที่ให้เพิ่งน้อยมากเลยแล้วเพิ่งก็แบบไม่รู้จะเอามือไปไว้ไหนก็ไว้ที่อกเนี่ยประสานไว้ที่อก นะคะแล้วก็นอนแต่ระหว่างที่แบบมันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นมันเหมือนกับเราลืมตาแต่เราเห็นพ่อเราทะลุฝามาเลย แล้วก็เป็นชุดที่พ่อเคยใส่คุณพ่อเดินทะลุมาแล้วก็คุณพ่อก็มานั่งปลายเตียงแล้วเราก็ลุกขึ้นมาแล้วเราก็เห็นลูกเรานอน ลุกขึ้นมาแล้วพ่อก็ลูบหัวเรา พ่อก็พูดบอกว่าเหนื่อยไหมลูกเพิ่งก็บอกว่าเหนื่อยแล้วเพิ่งก็บอกว่าพ่อหนูคิดถึงพ่อจังเลยแล้วขอกอดพ่อ แล้วก็รู้ว่าพ่อเสียไปแล้วเราก็กอดพ่อแน่นเลยแล้วพ่อก็หอมแก้ม น้ำอุ่นๆที่อยู่ที่ริมฝีปากเนี่ยที่แตะแก้มเราอะนะคะตื่นขึ้นมายังมีอยู่ที่แก้มเราอยู่เลยอะ
อืมอืม
อันนี้คือไม่ฝัน
ครับ
ค่ะ
คือคุณน้ำผึ้งมั่นใจเลยว่าเป็นสิ่งที่เรา
ก็เลย ค่ะ
เรียกว่าสื่อถึงหรือสัมผัสได้
ค่ะ
ด้วยจิตของเราด้วยที่นี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้เหรอคะ
สัมผัสได้ไหมครับมีไหม
ไม่ยังไม่รู้สึกค่ะ
อ่ะ
คุณอาแล้วมันใช่เรื่องที่เราจะถามถึงที่นี่ไหมคะ
<laughs>
ก่อนซิคือเราก็ทำงานทุกอาทิตย์
เอาบอกเอาจ้าไม่ก็อยากจะรู้ไงว่า
ไม่มีใช่ไหมคะ
ยังไม่มีไงไม่มี
ยังไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะยัง
ยัง
จบเลยก็คือไม่มีไม่รู้สึกคือเราตัดคำว่าไม่รู้สึกไม่มีไปเลยค่ะ
ไม่รู้สึก
ห้ามถามต่อใช่ไหม
ไม่ต้องถามแล้วค่ะ
ค่ะ
ห้าม
คุณอาขอบคุณมาก
ต่อ
อุ้ยแต่พอพูดไปพูดมาแพทเริ่มอยากดูพระเครื่องแล้ว
ค่ะ
ว่าสวยงามขนาดไหน
ค่ะ
วันนี้คุณน้ำผึ้งได้นำมาด้วยใช่ไหมคะ
มาพร้อมกับเพื่อนค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเพื่อนพึ่งเนี่ยจะให้ข้อมูลกับทางคุณ วิทยวัฒน์กับน้องแพทได้เป็นอย่างดีแล้วก็คุณผู้ชม
จะเป็นครั้งแรกเลยนะฮะในประเทศไทยที่บางองค์ต่อไปนี้จะออกสู่สายตาสาธารณะ เป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้เราขออนุญาตเซตฉากตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยครับนี่นะครับท่านผู้ชมฮะขณะนี้เรายืนอยู่ กับกลุ่มพระเครื่องที่ประเมินมูลค่าได้ยากมาก
ค่ะ
วันนี้ขอเชิญอีกท่านหนึ่งดีกว่าที่จะมาอธิบายใช่ไหมครับคุณน้ำผึ้งขอเชิญพบกับเป็นเพื่อนของคุณน้ำผึ้งซึ่งรู้เรื่องของพระเครื่องนี้เป็นอย่างดีคุณวุฒิศักดิ์รัตนสุวรรณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่วิทย์สวัสดี
สวัสดีครับคุณแพทย์ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะพี่วิทย์เชิญค่ะ
ครับครับผมขอบพระคุณครับ
เชิญเลยครับคุณวุฒิศักดิ์ครับ
ครับผม
โอ้โหนี่คือสุดยอดของสยามประเทศเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
องค์บนนั้นไว้สุดท้าย
ครับผม
นะครับเราเอาองค์ข้างล่างนี้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ข้างล่างนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อครับ
เอารวบๆก่อนก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับผม ชุดแรกนะครับที่คุณน้ำผึ้งแล้วก็คณะได้นำมาให้ชมในวันนี้ครับองค์แรกก็คือพระร่วงหลังลังปืนนะครับเป็นพระจักรพรรดิแห่งพระเนื้อชินนะครับเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีชุดพระเนื้อชินนะครับแล้วก็องค์ต่อมาก็เป็น
ว้าว
ชุดเบญจภาคีเนื้อชินเหมือนกันครับก็คือพระท่ากระดาน
ครับ
องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์แชมป์ของประเทศไทยองค์ต่อมาก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชแพรครับ ครับผมเป็นพระกิ่งธรรมโกษาจารย์
โอ้ครับ
สมเด็จพระสังฆราชแพรครับ หายากครับแล้วก็เก่าแก่มากครับผมหลวงพ่อโสธรครับ 2460 รุ่นแรกครับ
เหรียญนะฮะ
เหรียญครับผมรุ่นแรกครับ
เหรียญนะฮะ
ใช่ครับผม
องค์กลาง
อันนี้ก็คือพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลครับ ผู้ที่สร้างก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ใช่ครับ สร้างในครั้งที่ฉลอง ชัยชนะนะครับที่กู้เอกราชกลับคืนมาได้ครับ
โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยองค์นี้
ใช่ 400 กว่าปีครับ อันนี้ก็คือพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลครับ ผู้ที่สร้างก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ใช่ครับ สร้างในครั้งที่ฉลอง ชัยชนะนะครับที่กู้เอกราชกลับคืนมาได้ครับ
โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยองค์นี้
ใช่ 400 กว่าปีครับ
400 ปีเลยนะฮะ
ใช่ วัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยาครับอันนี้ก็พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มครับที่กาญจนบุรีเป็นพระที่หายากมากครับเป็นพระที่สร้างมาจากจอมปลวกครับ นะครับผมใช่ครับองค์สุดท้ายเป็นเหรียญเบญจภาคีหลวงพ่อคงครับบางกระพร้อมครับ ที่สมุทร ครับครับผม
ครับเซียนพระน่าจะรู้เป็นอย่างดีนะ
น่าจะรู้
ครับครับครับผม
รู้จักนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับ4องค์ทางโน้นเลยนะครับนี่เริ่มเด็ดขึ้นมาตรงนี้แหละครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ตะกี้ว่าเด็ดแล้วนะฮะ
ครับ
ต่อครับ
องค์แรกนี่ก็คือ หลวงพ่อเงินครับผมอันนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมครับพิมพ์นิยมมีมือรองนั่งนะครับผมหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พุทธคุณก็คืออย่างชื่อเลยครับคือผู้ที่ได้ครอบครองหลวงพ่อเงินเนี่ยก็จะมีความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความ
ร่ำรวย
ศรัทธาความเชื่อใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็ องค์ต่อมาเนี่ยเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีเหรียญอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็คือหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากเหรียญนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน5แชมป์ประเทศไทยครับประวัติการสร้างเนี่ยก็เจตนารมณ์ก็คือสร้างเพื่อที่จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็เพื่อที่มีรายได้มาในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ของวัดพระญาติที่อยุธยานะครับผมหลวงพ่อกลั่นเนี่ย ผมไม่ได้พูดถึงองค์นี้นะครับ ที่มีการซื้อขายบูชากันโดยปกตินะนั้นทุกวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ25ล้านครับ <laughs> ไม่ได้บอกถึงองค์นี้นะครับหมาย
ไม่ใช่องค์นี้นะ
ไม่ใช่องค์นี้
ถึงว่า
ไม่ใช่องค์
มีซื้อ
แต่องค์
นี้
<laughs> องค์ต่อมานี่ก็ถือว่าเป็นพระองค์แชมป์ของประเทศไทยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นพระที่หายากครับเป็น น่าจะยุครัชกาลที่3ที่4นะครับ ใช่ครับก็คือหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเป็นพระ เกจิอาจารย์ยุคเก่าครับผมที่สร้างพระปิดตาเนี่ยในยุคต้นๆของกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์นี้ก็ไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกในการครับผม
สวยงามมากละเอียดนะฮะคนที่ดูพระ
ครับผม ใช่ครับ ครับองค์ต่อมาเนี่ยเป็น พระปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีครับที่นนทบุรีนะครับผมองค์นี้ได้รางวัลการประกวดในปี 2518 นะครับผมในงานศรีนคร วันนี้ก็ได้มา แสดงในรายการของคุณอาเช่นกันนะครับผมใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห สาธุ
ใช่ครับ
เอาละครับนี่มาชุดใหญ่เลยนะฮะราชันแห่งชุดพระเบญจภาคี
ครับผม ความใฝ่ฝันอันสูงสุดเลยคือการได้ครอบครองพระชุดเบญจภาคีชุดใหญ่
ชุดใหญ่
ชุดนี้วันนี้ที่ได้มาชมเนี่ยถือว่าเป็นพระชุดเบญจภาคีชุดใหญ่ที่ยังไม่เคยมีรายการใดนำมาออกครบเท่านี้มาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมครั้งแรกเลยด้วยความสัตย์จริงครับผมครับก็ขออนุญาตเริ่มด้วย
สาธุ
พระที่ถือว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องหรือพระพิมพ์นะครับพระบูชาของสยามประเทศเราก็คือพระสมเด็จวัดระฆัง
ครับ องค์กลางนะฮะ
นะครับองค์กลาง สมเด็จวัดระฆังองค์นี้เนี่ยก็สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังนั่นเองนะครับผม
พิมพ์ใหญ่นะฮะ
พิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์ประธานนะครับผม
ครับ พิมพ์ประธานนะ
ใช่ไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับอันนี้คือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผม องค์ต่อมานะครับทางด้านนี้ก็คือพระกำแพงซุ้มก่อใบลานเงินนะครับที่ขุดพบที่กรุวัดบรมธาตุนะครับที่กำแพงเพชรปรากฏ หลักฐานในการสร้างว่าพญาลิไทยเป็นผู้สร้าง
โอ้โห
ใช่ครับพระมหากษัตริย์ครับมีการบันทึกว่า ใครที่ได้มีไว้บูชาเนี่ยก็จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมีความสำเร็จในชีวิตมีพุทธคุณทางด้านโชคลาภพระชุดเบญจภาคีเนี่ยพระซุ้มกอเป็นพระที่หาได้ยากที่สุด
ในจำนวนทั้ง 5 องค์ของเบญจภาคี
ในจำนวน 5องค์ใช่ครับหาได้ยากที่สุดครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสะสมเนี่ยก็จะขาดพระซุ้มกอกันนะครับผมอายุก็700ปี700กว่าปีใช่เป็นศิลปะสุโขทัยแบบลังกา
สุโขทัย พระยาลิไทยนะฮะในยุคสุโขทัยเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
700 ปี
700กว่าปีใช่ครับผมก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมอันนี้สภาพนี้ก็ถือว่าหาได้ยาก
700 ปีมาแล้วว่าต่อไปครับ
องค์ต่อมาครับก็คือพระผงสุพรรณ
ซ้ายสุดนะฮะผงสุพรรณ
ใช่ครับองค์ท้ายสุดพระผงสุพรรณเนี่ยขุดพบที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมการขุดพบเจดีย์เนี่ยก็ขุดพบใบลานทอง มีอยู่2กรุที่มีหลักฐานการค้นพบจากกรุอย่างชัดเจนก็คือพระกำแพงซุ้มกอกับพระผงสุพรรณ พระผงสุพรรณนี่ก็ขุนหลวงพระงั่วเป็นผู้สร้าง
โอ้โห
อายุ400กว่าปีครับ
400
ใช่ก็พุทธคุณมีความเชื่อกันในเรื่องของ มีมหาอำนาจมีบารมีเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการรวบรวมความเป็นปึกแผ่นนะครับของประเทศสยามเราในการก่อตั้งกรุงศรีอยุธยานะครับผม
ไปครับ
องค์ต่อมานี่พระนางพญานะครับผมหรือว่าสมเด็จนางพญา พบที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็เป็นตัวแทนพุทธศิลปะในยุคของกรุงศรีอยุธยา ผู้สร้างก็คือพระ วิสุทธิกษัตรีนะครับ พระราชมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ใช่ก็ถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่ามากผู้หญิงก็จะชอบนะครับเพราะว่า ด้วยชื่ออันเป็นมงคลว่าพระนางพญานะครับก็จะมีเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับในเรื่องพุทธคุณความเชื่อตรงนั้นนะครับ
อายุเท่าไหร่ฮะกี่ปีแล้วองค์นี้
ก็เป็น อายุก็ใกล้ๆครับก็ประมาณ 300-400 ปี ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์หลักหมดเลยนะครับขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ประธานนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกนะครับอันนี้เป็นชุดใหญ่เลยไม่มีตัวแทนนะครับคือเป็นอันนี้ก็คือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่
นะฮะ
นะครับองค์นี้ก็คือพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งหายากมากครับในเมืองไทยบอกว่าน่าจะหมุนเวียนอยู่ประมาณ20องค์ครับ
โอ้โหเท่านั้นเอง
ใช่ใช่โอ้น้อยมากครับอันนี้ก็ประมาณนะครับ20องค์เหมือนกันครับหาน้อยครับส่วนวัดระฆังนี่ก็ยังพอมีหมุนเวียนองค์สุดท้ายนี่เป็น
ทั้งประเทศมีอยู่ 20องค์
พระที่มีอายุการสร้างเก่าแก่ที่สุดครับ 1,300 กว่าปี
โอ้
ใช่ครับ องค์นี้ชื่อว่าพระรอดมหาวันครับพระรอดกรุวัดมหาวันนะครับ เป็นพุทธศิลปะในยุคธราวดีผู้ที่สร้างนะครับก็คือ
ทวาราวดี
พระนางจามเทวี เป็นผู้สร้าง
พันกว่าปีเหรอครับ
1,300 เกือบ 1,400 ปีแล้วครับ มีบันทึกใน พงศาวดารโยนกทางภาคเหนือครับ
เป็นพระผงนะฮะก็คือเนื้อว่านไม่ใช่เป็นโลหะนะฮะ 1,300 ปี
ใช่ครับ
ยังอยู่ในสภาพที่โอ้โหรายละเอียดจิ๊กมาก สุดยอด 1,300 ปีนั้นเรายังไม่ได้ตายไปจาก
ก็
2-3 พันปีชาติที่แล้วอ่ะ
คือแพทตายแล้วเกิดแล้วตายแล้วเกิดแล้วก็มีบางชาติที่ตายแล้วไม่ได้เกิดด้วย
ก็มีนะผ่านพ้นไป
โอ้ย
1,300 ปีเอาละครับมาถึงสุดท้ายจักรพรรดิแห่งจักรพรรดิเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
องค์นี้ครับองค์นี้คืออะไรครับ
ใช่ สุดยอดของพระนะครับพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เลยนะครับผม พระองค์นี้มีนามว่าพระกริ่งปวเรศครับ
พระกริ่งนี่คือเขย่าจะมีเสียง
ใช่ครับ ใช่ครับจะมีเสียงครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เอาละครับ เนี่ยคนนึงเรียกว่าพระกริ่ง
ใช่ครับ
ประวัติครับ
พระกริ่งปวเรศเนี่ยนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพระกริ่งของสยามประเทศองค์แรกครับที่มีการสร้างนะครับผู้สร้างเนี่ยก็เป็นทั้งเชื้อพระวงศ์นะครับผมชั้นพระองค์เจ้านะครับแล้วก็ยังเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชลำดับที่8แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับผม
พุทธคุณเป็นอย่างไรฮะพุทธคุณ
พุทธคุณเนี่ยในยุคที่การสร้างเนี่ย ผู้ที่พระราชทานอนุญาตโปรดเกล้าให้สร้างก็คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่4
ใช่ครับผม เจตนารมณ์ในการสร้างในครั้งนั้นเนี่ย เกิดมาจากที่ว่า ในช่วงยุคสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยเกิดโรคระบาดขึ้นมานะครับชื่อว่าโรคหานะครับหรือว่าโรค
ไอหิวาตกโรคให้ฮะ
ใช่ครับผม รัชกาลเก้ารัชกาลที่4เนี่ยเมื่อท่านได้ศึกษาจากพระไตรปิฎกเนี่ยก็จึงโปรดเกล้าให้กรมพระยาปวเรศสร้างพระกริ่ง อย่างเช่นพระกริ่งจีนใหญ่นะครับตามความเชื่อในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน
แล้วไปรักษาโรค
นะเพื่อใช้ในการทำน้ำพระพุทธมนต์ดื่มเพื่อรักษาโรคอหิวาตกโรคครับ
เป็นความเชื่อในยุคโน้นนะฮะ 400 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังใช้ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชอ ใช่ครับผมอย่างเช่นพิธีบรมราชาภิเษกครับ
อ๋อ
ใช่
ที่เพิ่งผ่านมา
ใช่ครับโดยนำพระกริ่งปวเรศเนี่ยไปไว้ในบาตรน้ำมนต์นะครับครับแล้วก็ทำพิธี สวดต่างๆนะครับตามพระราชพิธีนะครับแล้วก็ตอนที่ พระองค์ท่านจะเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติเนี่ยก็จะนำน้ำพระพุทธมนต์จากบาตรของพระกริ่งปวเรศนี่แหละครับมาใช้ในพิธีการประพรมต่างๆ
ถ้าได้ติดตามพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในครั้งที่ผ่านมาคงจะได้เห็นและคงจะได้จำได้ถ้าจำได้นะฮะมีพระกริ่งปวเรศองค์นี้
ประกอบอยู่ในพิธีด้วย
ประกอบอยู่ในพิธีด้วยนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆสาธุ
สาธุค่ะโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับ ขอบพระคุณฮะ คุณวุฒิเก่งมากฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
จำได้แบบว่า
จำแม่นมาก
ครับ
ต้องเขาเรียกว่า
ต้องขอตบมือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เซียนแล้วล่ะคุณอาเซียนเลย
วุฒิศักดิ์
เห็นไหมบอกแล้ว
เซียนเลย
รัตนสุวรรณนะครับ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆอ้าวเราขออนุญาตเก็บพระนี่ก่อนแล้วเรานั่งคุยกันต่ออีกนิดหน่อยนะฮะ ท่านผู้ชมฮะ29 องค์เมื่อสักครู่นี้ผมพูดเองนะฮะไม่มีใครอนุญาตให้ผมพูดผมคิดว่าประเมินมูลค่าประมาณ 1,000 ล้านบาทนะ
ใช
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ฮะ
่ ฉันยังคุยกับคุณอาเลยโอ้โห
ถูกหรือไม่ถูก แต่นอกเหนือจากเรากำลังพูดถึงพระกริ่งปวเรศแล้วเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าในเรื่องของพระกริ่งปวเรศเนี่ยนะคะได้มีการบันทึกไว้นะคะว่า กรมพระยาปวเรศท่านได้ ทำตำรับยานะคะไว้2ตำรับ แล้วเป็นอะไรที่พึ่งเนี่ยนะคะคือตอนนั้นนะด้วยความที่ว่า พูดคุยกันเรื่องพระเครื่องแล้วก็มาพูดถึงเรื่องพระกริ่งปวเรศแล้วก็ได้ข้อมูลตรงนี้มาปุ๊บพึ่งเลยปิ๊งเพราะตำรับยา2ตำรับเนี่ยมันคือผู้หญิงชอบมากตำรับยาที่แบบไม่แก่แล้วก็ตำรับยา 2,000 ปีน้อง สนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
เนาะตรงนี้เนี่ยนะมันจะมีส่วนผสมของสมุนไพรนั่นก็คือพริกไทยดำแล้วก็น้ำผึ้งมันเลยทำให้เราเนี่ยมันเกิดไอเดียขึ้นมาเพราะเนื่องจากว่าพี่น้ำผึ้งเนี่ยนะคะก็ ทำเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรอยู่เราก็เลยบอกว่าพูดคุยกับทางพี่วุฒิบอกว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยพี่วุฒิเราลองไปหาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับพริกไทยดำเรื่องเกี่ยวกับยาอายุวัฒนะเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยมาให้พึ่งหน่อยได้ไหมในการวิจัยเนี่ยข้อมูลที่ออกมาเนี่ยก็คือพริกไทยดำเนี่ยมีสรรพคุณมากมายไม่ว่าในเรื่องของการประกอบอาหารที่พวกเราก็รู้กันดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของสรรพคุณทางยานะคะแล้วก็รวมจนถึงในเรื่องของความสวยความงามก็คือสามารถไปใช้ในเรื่องของเครื่องสำอางได้ค่ะแล้วเราก็เลยมองดูว่าเกษตรกรที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ล้วนแล้วเขาก็ทำสวนพริกไทยกันเยอะ ดังนั้นเรามามองดูว่า เราน่าจะทำอะไรที่ ส่งเสริมการขายส่งเสริมทางด้าน เกษตรกรรมของชาวบ้านแล้วก็ลองมาดูว่าเราจะสามารถเพิ่มมูลค่าทางด้านการเกษตรให้กับชุมชนกับชาวบ้านตรงนั้นอย่างไรก็เลยมาพูดคุยกันเพราะว่าเราทำในเรื่องของเครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ
เหลือเชื่อว่าพริกไทยดำที่เราได้ยินมาโดยตลอดแล้วก็มาใส่ ซีฟู้ดกินกันอยู่นะฮะเป็นแต่ว่ามาเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เอามาใช้ที่มีสรรพคุณทางยาได้เพราะฉะนั้นก็เลยก่อเกิดขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องดื่มที่คุณน้ำ
อ่ะใช่
ค่ะ
ผึ้ง สร้างขึ้นมาใช่ไหมครับ
เรียกว่าเป็นเครื่องดื่มพริกไทยนะคะ เจ้าแรกของโลกด้วย
เครื่องดื่มพริกไทยนะฮะ
เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะที่เราได้แบบทำขึ้นมาค่ะ
อยากเห็นเลยล่ะครับอยากเห็นเลยฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงเอ่ย
มีไหมฮะ
นี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เชิญเลยครับคุณน้ำผึ้งครับ ขออนุญาต
ให้ น้องแพทด้วยนะคะ
โอเคครับ
อันนี้คือ 4 in 1 คือยังไงคะพี่วุฒิขา
ก็มีสารสกัดจากพืชสมุนไพรอยู่ 4 ชนิดครับผม
ค่ะ
อืม
ครับก็ประกอบไปด้วยพริกไทยดำสกัดครับแล้วก็มีขมิ้นชันสกัดครับแล้วก็มีกระชายดำสกัดนะครับแล้วตัวสุดท้ายก็คือถั่งเช่าครับ
อืม
ค่ะแล้วเราเติมความหวาน
ครับแล้วก็ ครับความหวานครับผม
ความหวานก็มีหญ้าหวานกับน้ำผึ้งค่ะ
ไม่มีน้ำตาล
ก็อาจจะมีนิดหน่อยค่ะน้อยมากเลยค่ะ
น้ำตาลน้อยครับใช้หญ้าหวานกับตัวน้ำผึ้งเนี่ยเป็นการเพิ่มความหวานนะครับ
กลิ่นแบบกลิ่นดีเลย
อืม
ใช่ครับ
ต้องขอเรียนให้ทางคุณวิทย
หอมนะ
หอม
วัฒน์แล้วก็น้องแพทแล้วก็รวมทั้งคุณผู้ชมได้รับทราบว่า อะไรก็ตามเนี่ยนะคะร่างกายจะสุขภาพแข็งแรงได้มันต้องขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะคะอย่างแรกเลยเราต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะและอยู่ในสถานที่เรียกว่า
อือฮึ อือฮึ โอ้ย
เราสามารถรับออกซิเจนได้แบบบริสุทธิ์ให้มากที่สุดนะคะรวมจนถึงหาอะไรที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแต่อย่าลืมรับประทานอาหารต้องครบ5หมู่ด้วยนะคะ
ต้องครบห้าหมู่ก่อนนะฮะ
ค่ะ
อัศวิน
อ่า
ตัวนี้ชื่อว่าอัศวินได้มา
ค่ะ
ชื่อนี้ได้มาได้ยังไงคะ
ก็มาจากท่านแม่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าท่านแม่ท่านทรงเติบโตมาจากวังอัศวินซึ่งเป็นวังของเสด็จพระองค์ชายใหญ่ก็คือวังของเสด็จตาแล้วก็เป็นโลโก้อัศวินนะคะแล้วก็ท่านแม่ก็บอกว่าเนี่ยท่านผูกพันกับคำว่าอัศวินนะคะเพราะท่านเกิดที่วังนี้นะคะแล้วท่านก็บอกว่าอัศวินมันมีความหมายที่ดีเพราะว่าเป็นนักรบมีชัยชนะนะคะ
ถ้าอยากได้หาซื้อได้ที่ไหนคะ
มีตามร้านค้าขายปลีกทั่วประเทศนะครับปัจจุบันนะ
ค่ะ
วางแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม วางแล้วเรียบร้อยครับ
ค่ะ ที่สะดวกซื้อนะคะก่อนดื่มอยากให้เช็คก่อนนะคะเพราะว่า
ครับ
อืม
เรามีเรียกว่าส่วนผสมหลายตัวสิใช่ค่ะส่วนผสมของสมุนไพรเยอะค่ะฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่ว่าให้มันรสชาติมัน
ของสมุนไพร ฮะ
เข้าที่
ละมุนนะคะเข้าที่ก็ควรจะเช็คก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับผมเนี่ยฮะสมุนไพรที่ก่อเกิดมาจากตำรับยาตั้งแต่สมัย สมเด็จพระปวเรศ
สมพยาปวเรศใช่ครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ที่มาทั้งหลายทั้งปวงของเครื่องดื่มอัศวินนี้มีที่มาในเชิงประวัติศาสตร์ด้วยเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์มีให้กับทีมงานสักหนึ่งกระเช้าไหมฮะ
โอ้ทีมงาน
โอ้
<laughs> มี
นี่มาเลยขอบคุณมากเลยค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ หนึ่งกระเช้าตรงนี้
ค่ะ
ขอบคุณครับขออนุญาตรับจาก
ค่ะ
มาเลย
คุณน้ำผึ้งไว้เลยนะ
ค่
ทีนี้แล้วถ้าเกิ
ฮะ
ะ
ดใครสนใจและอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัศวินเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ติดต่อที่ทาง Facebook ครับเครื่องดื่มสมุนไพรตาอัศวินครับหรือว่าอัศวิน Herbal Drink ครับผม
ค่ะ
ง่ายๆนะฮะอัศวิน ASAWIN นะฮะอัศวิน
ค่ะ
Herbal Drink นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณเป็นอย่างมากวันนี้ได้ทั้งสาระทั้งบันเทิงขอบคุณมากครับคุณน้ำผึ้งคร
ค่ะ ค่ะค่ะสัวั
ขอบพระคุณครับ
บ
สดีค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ